Hello สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมวาเลนจาก Channel Valenz Tino กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีความตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่เราจะได้มารีวิวคูชั่นให้ดูกันนะครับผม และคูชั่นที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคูชั่นแบรนด์จากฝั่งเกาหลีที่ตอนนี้โอ้โห บอกได้เลยว่ากำลังเป็นกระแสที่มาแรงมากๆนะฮะ และในขณะจิตนี้นะครับจะเป็นคูชั่นตัวไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจากตัวนี้เลย ชดา เป็นคูชั่นจาก Laneige นะครับรุ่น Neo Cushion สูตรที่วาเลนใช้เนี่ยจะเป็นสูตร matte นะครับมี SPF 42 PA 2บวกครับสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นคูชั่นที่เพิ่งออกมาใหม่จากทาง Laneige นะครับเขาจะออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน จะเป็นรุ่น matte ที่เป็นลักษณะสีเขียวๆตลับมนๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น glow นะครับผมจะเป็นตลับแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสีชมพูนะสำหรับคูชั่นรุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันหรือผิวผสมนะครับแล้วก็ต้องการการปกปิดเพิ่มขึ้นมาหน่อย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น glow อันนั้นก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้าแห้งหรือผิวผสมที่ขาดความชุ่มชื้นนะครับสิ่งแรกที่เราอยากให้ดูก่อนเลยนะครับผมก็คือทาง Laneige เนี่ยได้มีการ repackaging ของคูชั่นรุ่นนี้ขึ้นมานะครับจะบอกว่าโอ้โหสวยงามแล้วก็ดูทันสมัยมากๆนะครับจะเป็นลักษณะคูชั่นที่แบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆมนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวปุ่มเปิดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับเขาจะไม่ได้มีเบอร์หรือว่าตัวข้อความแสดงอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะอยู่ด้านในเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ถามว่ามันพิเศษยังไงนะครับอย่างแรกเลยเขาคำนึงถึงการใช้งานของผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับจากตัวฐานตลับตรงนี้นะครับเขาดีไซน์ออกมาให้เหมาะสำหรับคนที่ทั้งถนัดซ้ายแล้วก็ถนัดขวาอะยังไงนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับวาเลนนะครับที่เป็นคนถนัดขวาวาเลนก็จะเปิดใช้ด้านขวานะครับแล้วก็ใช้นิ้วมือขวาเนี่ยในการลงแบบนี้แล้วก็ tap ลงบนหน้านะครับแต่สำหรับใครที่ถนัดซ้ายนะครับวิธีการง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนมาเปิดคูชั่นด้านซ้ายก็สามารถทำได้ วิธีการง่ายๆนะครับ เราก็แค่หมุน ปุ๊บให้มีเสียงคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการสลับข้างครับผม แล้วก็เอาให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็หมุน ล็อก กึ๊บ คูชั่นจากเมื่อกี้ที่เราสามารถเปิดได้ด้านขวา ตอนนี้มันก็สามารถเปิดจากด้านซ้ายได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษของตลับตัวนี้นะครับที่มีการ repackaging ขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเบอร์เขาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ อยู่ที่ฐานตลับตรงนี้นะครับ และที่พิเศษไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวพัฟตัวนี้ที่มากับตลับนะครับผมมันก็จะมาเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวที่สอดนิ้วของเขานะครับจะเป็นลักษณะ elastic band นะครับที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถรองรับนิ้วมือให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับไม่รู้สึกว่า มันแน่นจนเกินไปนะครับ สามารถยืดขยายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพัฟที่เราใช้ลงนะครับ อันนี้มันเขลอะๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งนะฮะ ตัวพัฟนะครับเขาจะเป็นลักษณะนี่เลยครับ เป็นตะข่ายแบบนี้ ซึ่งเจ้าตะข่ายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการจับตัว cushion นะครับขึ้นมา แล้วก็สามารถลงบนผิวได้นะครับ โดยที่เจ้าตัวพัฟเนี่ยไม่ได้ไปกินเนื้อ cushion แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นข้อดีนะครับทำให้เราไม่เปลือง cushion เวลาที่เราใช้งานนั่นเองเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมของเจ้า cushion ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับ เจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดสูงสุด แต่ว่าบางเบาไร้น้ำหนัก สามารถปกปิดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าให้ความเบาสบายผิว แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนได้อีกด้วย ข้อที่2นะครับให้ความสามารถในการปกปิดยาวนานถึง 24 ชั่วโมง แม้ว่าเราจะอยู่ในอากาศร้อนชื้นครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถในการกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ควบคุมความมันได้ค่อนข้างดี จะบอกว่า cushion ตัวนี้เนี่ยเขาทำการทดลองแล้วก็วิจัยในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นนะครับ ก็คือเขาเข้าไปอยู่ในห้องซาวน่านะครับที่อุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียส แล้วก็ทดลอง wearing cushion ที่อยู่บนหน้านะครับ ปรากฏว่าเจ้า cushion ที่อยู่บนหน้านะครับถึงแม้ว่าจะเจอสภาพอากาศที่ค่อนข้าง heavy นะครับแต่ว่ามันไม่หลุดไม่ล่อนออกมาเลยนะครับ อีกทั้งนะครับทุกคนเจ้าตัวนี้เขาเคลมมาแรงมากๆนะครับบอกว่าเมื่อเวลาเราใส่แมสแล้วเนี่ยเจ้าตัว cushion หรือรองพื้นที่เราลงไปนะครับมันจะไม่ติดแมสขึ้นมาโอ้โหเป็นคุณสมบัติที่พวกเรากำลังมองหากันอยู่เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทำไมฮะพวกเราจำเป็นต้องใส่แมสใส่หน้ากากตอนที่เราอยู่นอกบ้านนะครับหนึ่งปัญหาที่เราประสบพบเจอนั่นก็คือรองพื้นมันติดแมสขึ้นมานะครับทำให้แบบผิวหน้าของเราเนี่ยมันหลุดล่อนออกไปนะครับข้อที่3นะครับมอบสัมผัสที่เป็นแบบ soft matte finish เขาจะเป็น cushion นะครับที่ finishing แบบ semi matte นั่นก็คือให้ความ matte บางเบาสบายผิวนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูมีน้ำมีนวลอยู่นะครับไม่ได้เป็น matte ที่ดูด้านดูเป็นแผ่นเดียวกันนะครับเป็น cushion ที่สามารถสร้างมิติให้กับใบหน้าได้ค่อนข้างดีโอเคไม่พูดเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลง cushion ตัวนี้ให้ดูกันดีกว่านะครับว่าประสิทธิภาพในการ work อยู่บนผิวเนี่ยจะสามารถทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยเอาละครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ไปลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกกันอยู่บ่อยๆนะครับผมว่า cushion หรือว่ารองพื้นใดๆก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาจะใส่ SPF มาให้เราแล้ว กันแดดก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นต้องลงอยู่นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดให้กับใบหน้าของเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลงเจ้า cushion ตัวนี้ให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่าประสิทธิภาพในการทำงานบนหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อนหนึ่งข้าง แล้วก็เทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ลงนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับเราก็จะมาเริ่มลง cushion กันเลยนะครับผมก็นี่ฮะ cushion ติดพัฟออกมาแล้วนิดนึงให้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลงไปเนาะ บริเวณแอบมีพวกรอยแผลเป็นจากสิวอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพในการปกปิดนะครับว่ามันสามารถปกปิดได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ มันก็ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ดูจางลง โอเคครับ และนี่ก็ลงไปเสร็จแล้วนะครับ ครึ่งหน้าจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าหน้าด้านที่ลงไปแล้วเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นนะครับ มากกว่าข้างที่ไม่ได้ลงเนาะ แล้วก็ความสามารถในการปกปิดนะครับ เขาสามารถปกปิดพวกรอยแดงรอยดำเล็กๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นแอบเห็นอยู่นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบพวกรอยดำจากสิวที่มันค่อนข้างเม็ดใหญ่มากๆนะฮะ ก็อาจจะยังต้องพึ่งคอนซีลเลอร์ในการช่วยปกปิดอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าความสามารถในการปกปิดเนี้ยสามารถทำได้ในระดับ medium นะครับ แล้วก็สามารถบิวขึ้นไปได้นะครับ จนถึงระดับ medium to full coverage ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงอีกข้างที่เหลือกันนะครับผม แล้วก็ลากลงมาที่คอด้วยนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าจะหน้าขาวแต่คอดำก็บัดได้เด้อ โอเคครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ลง cushion เสร็จไปทั้งสองข้างแล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผิวหน้านะครับมีความสว่างกระจ่างใสเพิ่มขึ้นมาเท่ากันแล้วนะฮะ ในกล้องเนี่ยอาจจะยังดูแบบสว่างไปนิดนึงนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวอยู่บนผิวนะครับ สีผิวมันก็จะกลับมาดูเป็นปกติมากขึ้นนะ เดี๋ยวเอาให้ดูประสิทธิภาพในการปกปิดกันก่อนดีกว่านะครับ รองพื้นตัวนี้นะครับใน layer แรกที่เราลงไปเนี่ยเขาสามารถปกปิดได้ในระดับ medium coverage นะครับผม แต่ว่าก็ยังสามารถ build layer เพิ่มขึ้นได้อีก จนไปถึง medium to full coverage ได้เลยเนาะ ในส่วนของความบางเบานะครับ จะบอกว่า cushion ตัวนี้เนี่ยมีความบางเบามากๆนะครับ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกเลยนะครับว่ามันเหนอะหนะ มันมีรองพื้นหรือว่ามี cushion อยู่บนหน้านะครับ มันเบาสบายผิวมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับให้ดู finishing ก่อน finishing ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเขาจะให้ลักษณะผิวเนี่ยที่เป็นแบบ semi matte หรือว่ากึ่ง matte นะครับ คือมันจะไม่ได้ดูแบบโอ้โห matte ด้านซะทีเดียวดูเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันยังเป็น matte ที่ยังดูมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็แบบยังสามารถกระจายแสงเล่นแสงได้นะครับ มันทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูมีมิติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงไฮไลท์เพิ่มเติมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซูมให้ดูรูขุมขนนะครับว่าเจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยสามารถเบลอรูขุมขนให้เราได้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่า cushion ตัวนี้นะครับสามารถเบลอรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววาเลนขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Finish Look ในวันนี้ก็จะได้ลุคผิวประมาณนี้เลยนะฮะ จะบอกว่าลุคนี้เนี่ยไม่ได้เซ็ตด้วยแป้งฝุ่นด้วยนะฮะก็ถือว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับผมเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับในบรรดารองพื้นหรือ cushion ที่วาเลนมีเนี่ยที่ลงไปแล้วเนี่ยวาเลนไม่จำเป็นต้องเซ็ตด้วยแป้งฝุ่นเลยก็ได้นะครับมันจะให้ลุคงานผิวที่ ดูดีมากๆนะครับ สามารถปกปิดพวกสิ่งชั่วร้ายต่างๆเนี่ยได้แบบในระดับ medium coverage ได้เลยนะฮะ อีกทั้งนะครับยังมีความบางเบาสบายผิวนะ ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันรู้สึกหนึกรู้สึกเหนอะแต่อย่างใดเลยนะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูผิวใกล้ๆนะครับผม มันเป็นรองพื้นสูตร matte ที่ไม่ได้ทำให้หน้าดูแบบดูแบนดูด้านดูไม่มีมิตินะครับ แต่ว่ามันยังสามารถแบบกระจายแสงเล่นแสงได้ดีอยู่เลยนะ อันนี้ลุคนี้ไม่ได้ลงไฮไลท์เลยนะครับผมพอรู้สึกว่า finishing ของเจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพออยู่ไประหว่างวันมันมีความมันอะไรออกมาผิวหน้าเนี่ยมันก็จะ glow กำลังดีนะครับโอเคครับทุกคนเช่นเคยนะครับเราจะไม่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรนจะมาทดสอบประสิทธิภาพในการติดทนในการคุมมัน แล้วก็ลองมาดูซิว่ามันจะติดแมสหรือเปล่านะครับเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง 18 นาทีนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพในการปกปิดติดทนของเขานะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็มาสรุปกันนะฮะว่าประสิทธิภาพในการปกปิดติดทนแล้วก็รองพื้นไม่ติดแมสเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
A few moments later.
เอาละครับทุกคนครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:29 นาทีนะครับเราก็ wearing เจ้าตัว cushion ของ Laneige มาครบ 6 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา check up กันแล้วก็มาสรุปประสิทธิภาพการทำงานของเจ้า cushion ตัวนี้นะครับว่ามันเป็นไปตามคำเคลมอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องของความติดทนอยู่บนใบหน้านะครับเดี๋ยวเราลองมา check up ใกล้ๆกันก่อนนะฮะ จะบอกได้เลยนะครับว่า cushion ยังอยู่โอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะไม่หลุดล่อนออกไปไหนเลยนะฮะไม่ได้รับความแบบกระทบกระเทือนใดๆเลยนะยังอยู่บนหน้าครบถ้วนเลยนะครับแทบจะไม่มีจุดไหนที่แบบหลุดล่อออกไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นร่องแก้มตรงนี้นะครับ cushion แทบจะไม่ตกร่องลงไปเลยนะครับวันนี้มีทั้งแบบว่าคุยโทรศัพท์ประชุมงานนะครับแบบมีการพูดมีการขยับปากมีการกินข้าวอะไรต่างๆนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเจ้า cushion เนี่ยแทบจะไม่ลงไปตกร่องเลยนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆด้วยนะครับผม นะในเรื่องของความติดทนนะครับอันนี้ประเด็นให้ผ่านเลยนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องของ cushion ไม่ติดแมสเดี๋ยวเราลองมาดูตัวแมสที่ผมสวมใส่วันนี้เลยนะครับ นี่เลยโชว์ใกล้ๆเลย นี่ทุกคนจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันแทบจะไม่ติดแมสใดๆเลยอ่ะอาจจะมีตรงนี้ตรงที่เป็นบริเวณจมูกที่มันค่อนข้างติดได้ง่ายเพราะว่าเราต้องแบบว่าขยับแล้วก็ นะขยับขึ้นขยับลงขยับให้มันกระชับเนี่ยตลอดเวลานะครับโอกาสที่เจ้าตัว cushion เนี่ยจะไปโดนมันก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ตรงบริเวณสายข้างๆนะครับที่ว่าเวลาเราขยับปากนู่นนั่นนี่นะครับมันก็จะแบบเสียดสีอยู่บนบริเวณใบหน้านะครับมันก็จะหลุดได้ค่อนข้างง่ายแต่บริเวณอื่นๆครับ ดูดิ มาร์คแทบจะแบบ ไม่มีร่องรอยใดๆของความเป็น cushion อยู่เลยนะครับเรียกง่ายคือแบบโอ้โหแทบจะไม่ติดแมสเลยนะฮะดังนั้นนะครับเรื่องของความติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสนะครับผมอันนี้ผมให้ผ่านเช่นเดียวกันครับเรื่องที่3นะครับเรื่องของประสิทธิภาพในการควบคุมความมันเดี๋ยวเราจะมาซับหน้าให้ดูกันเลยนะครับผมว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว6ชั่วโมงความมันที่ผลิตออกมาจะมากน้อยขนาดไหนครับ นี่ครับทาดา แล้วนี่ก็เป็นความมันตลอด 6 ชั่วโมงนะครับผมที่ผ่านมาเนาะ ถือว่าน้อยมากๆทุกคนสำหรับใบหน้าของเรานะครับที่เป็นคนผิวมันเนาะผลิตน้ำมันออกมาได้ประมาณนี้นะถือว่าแบบน้อยมากๆนะครับแล้วก็เวลาที่ซับมันออกไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวกระดาษซับมันนะครับผมไม่นำพาเอาเจ้าตัว cushion เนี่ยออกมาด้วยนะครับก็ถือว่าหน้าเนี่ยยังอยู่ครบแน่นอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็ถือว่าในเรื่องของการควบคุมความมันนะครับอันนี้ผมก็ให้ผ่านเหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับการทดสอบทั้ง 3 อย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพในการปกปิดติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสเนี่ยสามารถทำได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า cushion ตัวนี้เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับอย่างแรกเลยเหมาะสำหรับคนที่มีสภาพผิวนะครับก็คือเป็นคนที่มีผิวมันหรือว่าผิวผสมนะครับถ้าถามว่าผิวแห้งสามารถใช้ได้ไหมผมตอบได้เลยนะครับว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะต้องบำรุงดีๆนะครับผมเพราะว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเนื้อเขานะครับมีความแห้งมากๆนะฮะดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีผิวแห้งมากหรือว่าผิวขาดน้ำเนี่ยอาจจะต้องบำรุงดีๆนะครับให้ผิวมันชุ่มชื้นก่อนที่จะลงเจ้า cushion ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ยารักษาสิวต่างๆที่มีอาการแห้งอาการลอกนะครับเจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยสามารถไปจับไปเกาะตรงบริเวณพื้นผิวที่มันแห้งๆลอกๆทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูเป็นขุยเป็นคราบได้นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีผิวแห้งหรือว่าใช้ยาแต้มสิวเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงละกันเนาะอย่างที่2นะครับเจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการปกปิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถให้การปกปิดได้ในระดับ medium ถึง medium to full coverage ได้เลยนะครับสามารถ build layer ได้โดยที่ไม่ทำให้เจ้าตัว cushion เนี่ยเป็นคราบหรือว่าเป็นก้อนอยู่บนหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแนะนำว่าให้ลงแต่น้อยแล้วค่อยๆ build layer เพิ่มขึ้นไปดีกว่าเนาะอย่างที่3นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความติดทนอยู่บนหน้านะครับยาวนานตลอดทั้งวันเนาะรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็สามารถ stay on อยู่บนหน้าได้ยาวนานมากๆเลยนะครับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องสวมใส่แมสนะครับออกไปทำธุระข้างนอกบ้านเจ้า cushion ตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ในการ stay on อยู่บนใบหน้าทำให้ตัวเนื้อ product ของเขานะครับไม่ติดแมสได้ดีมากๆเอาละครับทุกคนและนี่ก็เป็นข้อสรุปของผมนะครับก็จะเห็นได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของเขานะครับว่าเจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพในการ work on ให้กับผิวเราอย่างไรได้บ้าง หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจเจ้า cushion ตัวนี้จากทาง Laneige อยู่นะครับเอาละครับทุกคนก่อนที่จะจากกันไปในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากติดตามช anel ของผม Valenz Tino อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย